23 พฤศจิกายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พามาชมลักษณะพัฒนาการของทุเรียนต้นนี้นะครับ เป็นต้นแรกที่เราดำเนินการหยุดให้น้ำเพื่อที่จะเอาดอก เราดำเนินการหยุดให้น้ำมาตั้งแต่วันที่ 3 วันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นมาจนถึงขณะนี้ วิธีการหยุดน้ำของเราก็คือหยุดน้ำไปได้ 1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วัน วันที่ 5 เราก็ให้น้ำแล้วก็หยุดไปอีก 2-3 วัน 4 วันก็ให้น้ำ จากนั้นเป็นต้นมาลมหนาวที่จังหวัดบึงกาฬได้พัดมาตั้งแต่วันที่รู้สึกว่าจะมาวันที่ 20 21 22 นะครับ 3 คืน ช่วงที่ลมหนาวพัดมานั้นจะทำให้สภาพความชื้นอากาศ หรือว่าความชื้นสัมผัสบนอากาศนั้นน้อยลงแห้งลง มันคือปัจจัยหนึ่งหรือว่าสิ่งเร้าชนิดหนึ่งที่จะทำให้กระบวนการออกดอกของทุเรียนนั้นพัฒนา ตามจังหวะของเขา คือมีการหยุดให้น้ำ ต้นมีความสะสมอาหารมา แล้วก็กระทบอากาศหนาว มาถึงเช้าวันนี้เราก็มาทำการเช็คนะครับมาดูครับ ปรากฏว่าในช่วงที่เรามาทำการเช็ค มาดูใกล้ๆภาพนี้เลยนะครับ นี่ครับ สภาพตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นตุ่มออกมาลักษณะอย่างนี้ มีโอกาสที่จะเป็นได้ทั้งดอกและแขนง ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าหากว่าเป็นในลักษณะอย่างนี้ มันก็คือสัญญาณที่บ่งบอกให้เราพอที่จะรู้ว่ากระบวนการในการที่เขาจะออกดอกนั้นน่าจะเริ่มขึ้น เพียงแต่ว่าการให้น้ำนั้นอย่าเพิ่งให้น้ำมาก ถ้าให้น้ำมากนี้มันจะทำให้ออกเป็นแขนง แต่ถ้าให้น้ำประคองมาในระดับที่พอดีนี่มันจะเปลี่ยนจากระบบของการที่จะเป็นแขนงเป็นดอก เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่เขาจะออกดอกอยู่แล้ว มันจึงมีไฮไลท์อยู่ตรงว่าเราจะต้องให้น้ำให้พอเหมาะให้ถูกจังหวะ คือถ้าน้ำมากนั้นเขาก็จะเป็นแขนงนะครับ ทีนี้เมื่อเรามาเช็คดูตามสภาพใบนะครับ ใบณขณะนี้เวลา 9 นาฬิกานี่ใบของเขาก็อยู่ในลักษณะสลดลงมา และใบของเขาเหี่ยวเอามาดูภาพใบใกล้ๆนะครับ นี่ครับ สภาพใบของเขามันห่อขึ้นมาแบบนี้ คือมันไม่แบนออกนะครับ ก็แสดงว่าระดับน้ำนั้น น้อยพอเหมาะแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าต้นนี้เขาจะพัฒนามาเป็นดอกหรือไม่ ยังมีเวลาเหลืออีกถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนหรือ เราตั้งเป้าไว้ว่าประมาณวันที่ 5 ธันวาคม ความชัดเจนน่าจะปรากฏขึ้น แต่ถ้าหากว่าไม่เป็นตามนั้นก็ถือว่าสิ่งที่เราทำมานั้นจะต้องมีการปรับแก้ แล้วก็ดำเนินการแก้ไขต่อไป มันก็จะมีในลักษณะว่า ต้นทุเรียนโคกนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองต้นนะครับ นี่คือต้นใหญ่ที่เราจะเอาดอก ซึ่งต้นนี้จะต้องมีการหยุดให้น้ำ ในขณะที่ต้นเล็กต้นคู่ต้นนี้เป็นต้นที่เราปลูกได้เพียง 1 ปีกับ 6 เดือน เป็นต้นที่กำลังต้องการน้ำ เพราะฉะนั้นวิธีการให้น้ำของเราก็คือ ฝั่งทางนี้เราก็จะให้น้ำทุกวัน แต่ฝั่งทางนี้เราหยุดน้ำ นี่คือจุดหนึ่งที่เราจะต้องทำการศึกษาเรียนรู้นะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร โอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ